เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2567 ผู้ประกาศข่าวคนดัง หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ได้ออกมาเปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทขายตรงชื่อดังที่ใช้ดาราตัวท็อปของเมืองไทย เป็นพรีเซนเตอร์ในการสร้าง downline และชักชวนให้ประชาชนมาร่วมลงทุน แต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามที่ได้โฆษณาไว้ทำให้เกิดความไม่พอใจในกลุ่มผู้ลงทุน และผู้ที่ได้รับผลกระทบ เรื่องนี้ได้กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียล โดยชาวเน็ตต่างพากันเดา และคาดการณ์ถึงรายชื่อของดาราดังที่เกี่ยวข้องกับบริษัทดังกล่าว ซึ่งส่งผลให้เกิดกระแสการพูดคุย และแชร์ข้อมูลในวงกว้าง ล่าสุดเมื่อแซมยุรนันท์โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมมีคอมเมนต์จากชาวเน็ตที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับความรับผิดชอบของเขา โดยเฉพาะในกรณีที่มีการกล่าวหาว่า บริษัทนั้นฉ้อโกงชาวเน็ตได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการลงทุนที่ถูกชักชวน ซึ่งหลายคนได้ถามว่าดาราเหล่านี้จะมีวิธีรับผิดชอบอย่างไรต่อผู้ที่เสียหาย ด้านอินสตาแกรมของมินได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นกันอาทิ คุณมินคะช่วยไปติดตามเพจสื่อออนไลน์หน่อยคะว่าเรื่องจริงไหมคะ บอสมินทราบไหมคะว่ามีส่วนทำให้คนต้องจบชีวิต ฉายาใหม่มินขายตรง ผู้เสียหายนอนร้องไห้แต่ทางนี้มีความสุข จ้าบอบสมิน อย่างไรก็ตามรอทั้งคู่ออกมาชี้แจงความจริงด้วยตัวเองค่ะ